ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยนะครับ ผมก็จะต้องดูต้นมันก่อนเนาะว่ามันจะต้องแตกใบแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับถ้าเป็นแบบนี้ที่เป็นปลูกใหม่นะครับ ให้ต้นมันแตกยอดก่อนเนาะตอนนี้เนี่ยที่พร้อมใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับ ผมใช้เฉพาะปุ๋ยคอกเท่านั้นนะครับ เราก็จะไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ที่ผมใช้ก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับ ที่เป็นปลอดโซดาไฟด้วยนะ สามารถใช้ได้เลยไม่ต้องไปแช่น้ำนะครับ ผมเป็นบดละเอียดแบบนี้นะ วิธีใส่ก็คือเราโรยด้านข้างนะครับ นี่โรยด้านข้างแบบนี้นะ นี่นะครับ ไม่ต้องโรยลงโคนต้นหอมนะครับ เดี๋ยวพอเรารดน้ำอะไรไปเดี๋ยวปุ๋ยมันก็จะกระจายไปเองนะครับ ถ้าโรยลงโคนเนี่ยมันจะร้อนนะครับ แล้วจะทำให้รากมันเน่านะ แล้วก็ไม่ต้องเยอะนะครับ ประมาณนี้พอเลยนะครับ ตอนนี้ต้นหอมก็กำลังฟื้นตัวได้เนาะ เราก็จะยังไม่ใส่ปุ๋ยเยอะนะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้แหละนะ หลังจากที่มันแตกกอเยอะๆแล้วอย่างแบบเนี้ยนะครับ เราค่อยใส่ให้มันเยอะกว่านี้นะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ ตรงนี้ก็คือบำรุงให้มันสามารถแตกยอดนะครับ มีอาหารให้ต้นหอมเราแค่นี้พอนะครับ ก็จะใส่ทุกๆ 10 วันนะครับ โดยประมาณนะ ถ้าประมาณก็คือประมาณ 2 อาทิตย์ครั้งนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยไปอย่างละกำมือนะครับเนี่ย ตัวนี้ปุ๋ยละเอียด 1 กิโลนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะครับ